อาจารย์ครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่ได้มาอยู่ในทีมเดียวกัน ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าเติมเต็มอะไรได้หลายอย่างเลยครับอาจารย์
อืมยินดีมากๆเลยค่ะน้องเจได ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวของเราเนาะก็ทำงานเป็นทีมเนาะแล้วเราก็ดูแลคนไข้แล้วก็ประเมินคนไข้แบบเป็นองค์รวมไม่ได้เฉพาะร่างกายหรือว่าเฉพาะความเจ็บป่วยเนาะเราทั้งดูแลป้องกันช่วยประเมินแล้วก็ช่วยให้คนไข้มีสภาพชีวิตที่ดีนะคะ
คุณหมอครับ แล้ววันนี้เคสที่เราจะออกไปเยี่ยมผู้ป่วยกันเป็นเคสไหนครับ
ค่ะ พอดีเคสนี้นะคะหมอไม่ได้เป็นเจ้าของไข้ค่ะเดี๋ยวรอคุณหมอที่เป็นรุ่นน้องของหมออีกทีเนาะมาเล่าเคสให้กับให้เราฟังอีกทีนะคะ
ครับผม พี่เตรียมข้อมูลเตรียมอะไรเรียบร้อยไหมพี่
พร้อมมากเลยค่ะ
นี่ โอเค เดี๋ยวพอหมอมาปั๊บเก็บของแล้วเราก็ไปบ้านผู้ป่วยกันเลย
ไปเลยค่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ เอ้า สวัสดีครับคุณหมอ
โอ้ยทุกคนพร้อมกันมากเลยนะครับเนี่ย
ครับผม วันนี้เนี่ยเราจะได้ออกไปเยี่ยมผู้ป่วย นี่คือเคสของคุณหมอเองเลย
ใช่เลยครับเป็นเคสที่อาจารย์เขาอ่าฝากมาให้ผมดูแลต่อจากรุ่นพี่ที่เคยดูแลก่อนหน้านี้นะครับผม
ครับผม
ก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งครั้งที่เราจะไปเยี่ยมบ้านคนไข้เนี่ยเป็นรอบที่สองของผมแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วประวัติคนไข้คนนี้นานมากครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วที่เราเริ่มรักษาก็เริ่มออกไปเยี่ยมบ้านคนไข้กันนะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงผมเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะเผื่อจะได้เป็นการสรุปประเด็นสำคัญที่จะไปดูคนไข้ที่บ้านกันต่อนะครับผมก็คนไข้คนนี้อายุแปดสิบเก้าปีนะครับก็หลังจากนี้เราจะไปดูปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของภาวะเรื่องของร่างกายคนไข้ว่าตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนมีปัญหาเรื่องภาวะแทรกซ้อนตัวโรคอะไรขนาดไหนแล้วก็เรื่องความจำเรื่องอารมณ์นะครับเรื่องของอ่าปัญหาเรื่องครอบครัวมีปัญหาอะไรไหมเนาะอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะเวชศาสตร์ครอบครัวไม่ใช่การดูแลแค่ตัวโรคแต่เป็นการดูแลทุกอย่างเป็นองค์รวมนะครับไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคต่างๆเราก็ต้องดูครอบครัวเราก็ต้องดูจิตใจเราก็ต้องดูสภาวะการเงินเราก็ต้องดูครับโหเราดูแบบแทบทุกเรื่องในชีวิตเลย
ครับผม อืม ครบทุกด้าน
ครบทุกด้านเลยครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราเชื่อว่าโรคของคนไข้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งมันมีหลายๆองค์ประกอบมาทำให้เกิดโรคขึ้นมาโรคหนึ่งดังนั้นเราจะแก้แค่สาเหตุใดสาเหตุหนึ่งมันไม่ได้ครับ
ครับผม ทำไมถึงคิดว่าต้องดูที่ยาก่อนเลยอันดับแรกอะครับ
มันเป็นอย่างนี้นะคะพี่เจไดปกติอะค่ะถ้าเราดูคนไข้ที่อายุมากเนาะเกินหกสิบปีขึ้นไปแล้วเขาทานยามากเพราะว่าเขามีโรคมากใช่ไหมคะอย่างถ้าเกินห้าชนิดขึ้นไปเราก็จะต้องมาดูละว่ายาแต่ละชนิดมีปฏิกิริยาร่วมกันหรือเปล่ามันจะส่งผลให้เขามีอาการที่เปลี่ยนแปลงได้อะนะคะอย่างในกรณีนี้เราก็ดูแล้วว่าคนไข้เนี่ยรับประทานยาที่เกี่ยวกับเรื่องสมองช่วยให้นอนหลับพอเขาซึมเราก็เลยต้องมามองยาก่อนว่ายาเนี่ยทำให้เขานอนหลับมากขึ้นไหม
ครับ อืม ครับ
พอเราถอนยาที่ช่วยให้นอนหลับออกไปอะค่ะเคสนี้ก็อาการดีขึ้นเขากลับมามีสติมากขึ้นชีวิตคนไข้ก็เปลี่ยนเลยค่ะ
อ๋อก็ถือว่ามาถูกทางแต่แรกเลยแต่ว่าเราก็ยังต้องห้ามทิ้งข้ออื่นๆอีกเราต้องไปประเมินอันอื่นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ต้องหาสาเหตุอื่นๆร่วมด้วยแต่ในเคสนี้เราโชคดีหน่อยที่เจอเรื่องยาแก้ปุ๊บแล้วคนไข้ก็หายทันทีค่ะ
อืมครับผมพี่ครับอย่างนี้เวลาเราจะออกไปหาคนไข้ของเราเนี่ยครับต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อ่าอันดับแรกเลยนะคะที่พี่ตังจะทำเลยก็คือหนึ่งโทรศัพท์นัดผู้ป่วยและญาติที่บ้าน
ครับ ครับ
สองเลยค่ะนี่เลยเอกสารค่ะให้คุณหมอไว้ดูแลที่บ้านอย่างเช่นอ่าวันนี้ค่ะเราจะไปดูเรื่องยาก็จะมีการรีวิวยาหกเดือนที่ผู้ป่วยได้รับในโรงพยาบาลเพื่อความสะดวกของคุณหมอค่ะแล้วก็สามอุปกรณ์ค่ะอันดับแรกเลยช่วงโควิดก็จะเป็นเครื่องวัดไข้
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ถัดมาคนไข้ของเราค่ะเป็นเบาหวาน
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีเครื่องวัดน้ำตาลที่บ้านวัดที่ปลายนิ้วค่ะ
อื มครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วค่ะแล้วก็อันนี้รู้จักไหมคะ
วัด
อะไรเอ่ย
เอ่อวัดเสียงหัวใจการเต้นของหัวใจ
อ่าถูกต้องค่ะก็คือเป็น stethoscope ค่ะคุณหมอก็ฟังทั้งปอดฟังหัวใจได้แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยค่ะไม่มีเลย
อ่า อืม ครับ อ๋อ ครับ กระเป๋าโดเรมอน
เออใช่ค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะดูแลคนไข้มาหลายบ้านแล้วค่ะ
ครับ อืมคือทุกอย่างอุปกรณ์ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นอุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วคนของเราก็พร้อมแล้วด้วยเพราะฉะนั้นลุยกันเลยไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับผมนี่ วันนี้ขออนุญาตมาร่วมทีมกับคุณหมอด้วยนะครับ วันนี้จะมาเยี่ยมคุณยายนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากสอบถามนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้แบบโอเคขึ้นไหมหลังจากที่คุณหมอได้ให้คำปรึกษาอะไรพวกเนี้ยครับ
โอเคขึ้นเยอะเลยครับจากไม่รู้สึกตัวก็ขยับแขนได้อะไรได้เรียกชื่ออะไรขยับได้ไม่นอนซึมทั้งวันแบบไม่รู้สึกตัว
อืมถือว่าดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่ตอนนี้
ก็ถ้าร้อยก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับอืม
ครับเพราะจากก่อนที่หน้าคุณหมอมาก็คือนอนไม่รู้สึกตัวเลย
ครับ
จะเข้าห้องน้ำอะไรก็ไม่ไม่ไม่เรียกไม่อะไรไม่ไม่ทำไม่อะไรเลย
อืม
แต่มาหลังจากหยุดยาบางตัวที่คุณหมอเอาไปทุกอย่างดีขึ้น
ครับ
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
ครับผมวันนี้ก็ให้คุณหมอได้มาเยี่ยมแล้วก็ดูอาการอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าเคสนี้ก็เป็นเคสที่ผมเพิ่งได้มาเยี่ยมบ้านครั้งแรกเมื่อรอบที่แล้วเหมือนกัน รอบนี้ก็คือมาเจอคุณยายรอบที่สองนะครับ
ครับ
ตอนนั้นที่มาก็คือเห็นสภาพคุณยายตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันแบบนอนอย่างเดียวเลย
อืม
คือไม่ไม่สามารถจะแบบคุยแบบเราได้เลยครับ
ครับ
มาปลุกคุณยายมาพยายามที่จะหาเรื่องคุยคุณยายคุณยายก็หลับอย่างเดียวเลย หลับใส่ตลอดเวลาเลยนะครับคุณก็บอกว่าขนาดเวลากินเนี่ยปลุกขึ้นมานั่งกินต้องเอาตัวพิงเอาไว้กินไปหลับไปอย่างเงี้ยครับมันก็แบบกินไปหลับไปครับก็แบบโอ้มันเป็นขนาดนั้นเลยคือคุณยายแทบจะไม่ทำอย่างอื่นนอกจากนอนเลยใช่ไหม
อ๋อ ครับ ฮะกินไปหลับไปแล้วฮะ ครับ
ใช่ครับ
คุณก๊อฟอืม
ครับผม
ก็รู้สึกว่าเอออาการทำไมมันมันแย่ขนาดนี้ครับก็เลยมีการปรึกษากับทางทีมว่า
ครับ
ไอ้สาเหตุตรงนี้มันมันมันเป็นจากอะไรกันแน่นะครับก็มาเจอว่ายาที่คุณยายกินเนี่ยค่อนข้างจะกินอยู่หลายตัวมากครับ
อืม
กินอยู่สิบกว่าตัวเลยก็เลย
อืม
ถามคุณก๊อฟว่ารายละเอียดเรื่องตัวยาเนี่ย
อืม
ตัวไหนที่มันดูมากเกินไปเราก็เลยพยายามหยิบเอาออกไปครับ
ค่ะ
ต้องมาคลำหาสาเหตุ
ใช่ครับ
ใช
ทั้งหมดก่ ว้างๆเลย
ใช่ครับต้องตรวจร่างกายซักประวัติใหม่ทุกอย่างเลยครับผม
แล้ว อ๋อคือแล้วคุณหมอก็ค่อยๆเจาะทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องไป
ใช่ใช่ ใช่
แล้วทำไมอยู่ดีมาคลำเจอว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องยาแน่เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
โดยปกติอะค่ะถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุรับประทานยาเกินห้าชนิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาเริ่มดูแล้วว่ายาแต่ละตัวส่งผลยังไงกับคนไข้บ้างค่ะแล้วก็ต้องมีการปรับอย่างในกลุ่มยาที่คุณยายได้รับเป็นกลุ่มยาของเรื่องของการนอนหลับอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมาดูว่าขนาดพอเหมาะไหมสำหรับผู้สูงอายุรายนี้นะคะคือแต่ละคนเราก็จะประเมินแตกต่างกันเลยค่ะ
ครับ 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 อ๋อก็หาจุดสังเกตแล้วก็เอ้ยนี่คือหนึ่งข้อสงสัยแล้วว่าผู้สูงอายุถ้าเกินห้าห้าชนิดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของตัวยานี่ก็คือต้องมา recheck ละแล้วพอเช็คไปเช็คมาแล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
อืมก็เจอว่ามันก็มียาที่จำเป็นต้องทานนะครับกับยาที่เรารู้สึกว่าเป็นยาที่เราเสริมขึ้นมาเพื่อให้คุณยายเขาอ่าหลับได้มากขึ้นเพื่อเสริมเป็นพวกวิตามินอะไรเสริมพวกนี้ครับซึ่งถามว่ายาเสริมจริงมันไม่ใช่รักษาโรคเนาะมันก็เป็นยาที่เราพยายามจะ
ครับ ครับ อืม ครับ บำรุงร่างกาย
อ่าบำรุงร่างกายให้เขาเฉยๆซึ่งถามว่าความจำเป็นอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่ายารักษาโรคที่เราต้องคุมนะครับเพียงแต่ยาเสริมพวกยาช่วยนอนหลับอย่างที่พี่น้ำบอกหรือว่ายาบำรุงต่างๆเนี่ยเราก็ดูความจำเป็น
ครับ ครับ ครับ
นะหน้างานว่ายามันมีผลต่อ ออกฤทธิ์เป็นผลกับตัวอื่นไหมมีฤทธิ์เสริมฤทธิ์กันหรือฤทธิ์ต้านอะไรกันหรือเปล่าหรือทำให้เกิดความเป็นพิษขึ้นอะไรครับเราก็มาปรับลดยาหรือเอายาพวกนั้นออกไปเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ แสดงว่าพอเราหาสาเหตุจากตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราเจอแล้ว แต่เราก็ยังต้องเช็คในจุดอื่นๆอีกต่อไปด้วย
อืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ก็คือเราสรุปได้ง่ายๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็คือยาแล้วล่ะ เพราะเราตรวจรอบแล้วไม่มีปัญหาเรื่องอื่น
ใช่ อ่าก็ถ้าถ้าถามจากที่คุณก๊อฟบอกว่าดีขึ้นขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ก็แทบจะการันตีได้แล้วครับว่าน่าจะเป็นจากยาเป็นสาเหตุอันดับแรกเลยนะครับ
ค่ะยา
อืม ครับผม แล้ววันนี้ครับทีมคุณหมอเนี่ยอยากจะเข้ามาเพื่อมาตรวจเช็คอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมครับ หรือว่าจะมาดูพัฒนาการอะไรประมาณนี้ไหมครับ
ครับ ก็ถ้าเทียบจากผลการเยี่ยมบ้านรอบที่แล้วนะครับที่คุณก๊อฟบอกเนาะว่าตอนแรกหลับอย่างเดียวเลยแทบไม่ทำอะไรเลยนะครับซึ่งหลังจากหยุดยาไปได้อาทิตย์นึงเนี่ยคุณทางทางทีมพี่พยาบาลเนาะก็มีการโทรเข้ามาสอบถามเป็นระยะระยะก็อย่างที่คุณก๊อฟบอกก็คืออาการดีขึ้นอย่างชัดเจนหลังหยุดยาไปในการเยี่ยมบ้านรอบนี้เราก็มาประเมินต่อว่าไอ้ภาวะที่คุณก๊อฟบอกว่าดีขึ้นเนี่ยถ้าเรามาดูเองเนี่ยมันดีขึ้นอย่างที่คุณก๊อฟว่าจริงไหมดีขึ้นขนาดไหนหรือมีปัญหาอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามากว่า
ครับ หลับอย่างเดียว อ๋อ ครับ ครับ
อืม
เดิมหรือเปล่าครับผม
ครับผมอาจารย์ครับ แล้วอย่างภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเคสอื่นๆแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีในการดูแลผู้ป่วยยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวของเรานะคะ ก็จะดูแลผู้ป่วยโดยที่ไม่จำกัดโรค แล้วก็ไม่จำกัดอายุนะคะ
ครับ
แล้วก็เราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการดูแลแบบต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับหน่วยงานอื่นๆ หรือแม้แต่ชุมชนนะคะ
อืม
อย่าง อ่า เคสของคุณยายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างเคสของผู้สูงอายุที่เรามีการประเมินรอบด้านนะคะ
ครับ
คือเราจะไม่ได้ดูเฉพาะตัวโรค
ครับ
นะคะ เราจะดูทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจสังคม แล้วก็ตัวครอบครัวของผู้ป่วยด้วย หรือว่าก็จะมีผู้ป่วยรายอื่นๆที่เป็นโรคอื่นๆ อย่างเช่นผู้ป่วย เอ่อ ระยะสุดท้ายนะคะ ผู้ป่วยดูแลประคับประคอง
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ต้องมาอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น
ครับผม
ช่วงระยะเชื่อมต่อนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษว่าเวลาย้ายจากโรงพยาบาลเข้ามาสู่บ้านเนี่ย จะมีการดูแลเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม อย่างนี้ก็แสดงว่าพี่ก๊อฟเนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางทีมคุณหมอของโรงพยาบาลรามาได้ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อใช่ค่ะ เราก็จะมีการติดต่อกันให้การดูแล เพราะว่าผู้ดูแลเนี่ยเขาก็ อ่า อยากจะได้ความมั่นใจในการดูแลได้ความรู้นะคะ
ครับ
ทางทีมเนี่ยก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ในการที่ดูแลของครอบครัวคุณก๊อฟนะคะ
ครับผม มีอะไรอยากพูดความในใจกับทีมคุณหมอไหมครับ ที่ช่วยกันปรึกษาหารือกัน
ก็ขอบคุณนะครับ
อ๋อครับ
ที่แบบช่วยทุกอย่างให้คุณยายดีขึ้น
ครับผม
ก็ ครับดีใจที่สุดเลยครับ
อื้อหือ อย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวให้ทีมคุณหมอเนี่ยเข้าไปกับพี่ก๊อฟนะครับ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมคุณยายหน่อยไปดูอาการนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วก็ให้คุณหมอได้ตรวจเช็คด้วย
ครับ
ครับผมรบกวนด้วยครับ
ครับ
โอ้ย
หมอไปนะ ยังเลยค่ะ